นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยว่า จะมีนโยบายในการเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่นั้นเนี่ยจะมีการนำร่องในจังหวัดท่องเที่ยวและก็จังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตและกรุงเทพมหานครอย่างไรก็ตามขณะนี้นโยบายดังกล่าวยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎกระทรวงเพราะอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ต่างๆโดยตัวเองกำหนดให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ธันวาคมนี้ก่อนเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้พิจารณาทันในช่วงเทศกาลปีใหม่ อย่างไรก็ตามนายอนุทินมองว่าการกำหนดให้เปิดถึงตีสี่จะต้องมีกฎเกณฑ์ที่ป้องกันไม่ให้มีการกระทำความผิดกฎหมายและผู้ใช้บริการเองก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นไม่ขับขี่ยานพาหนะในขณะมึนเมาไม่พกพาอาวุธเข้าไปในสถานบันเทิงไม่ใช้หรือค้ายาเสพติดไม่ทะเลาะวิวาทและไม่อนุญาตให้เยาวชนเข้าไปใช้บริการ รัฐมนตรีรายนี้กล่าวว่าดังนั้นเพื่อให้การเที่ยวสถานบันเทิงเกิดความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวและต่อคนในสังคมมหาดไทยจะต้องทำงานควบคู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างใกล้ชิดด้วย นายอนุทินเชื่ออีกว่านโยบายนี้จะสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและเพิ่มการจ้างงานในแต่ละพื้นที่ซึ่งจะทำให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้น